สวัสดี
ดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ Parama นะคะ
เปรมครับ
พี่พีค่ะ
คณะคณะโชว์หน้านิดนึง
มาทำหน้าหน่อยเร็วเอ้ย
เอ
เอออาสวย
อเออ พฤติกรรมที่คิดว่าผีสางนางไม้ทุเรศที่สุดในในการเรียนคืออะไรที่เธอพวกเธอเคยทำกัน
ชีวิตฉันคือกะเลวราชแล้วฉันก็จะมีความกะเลวราชก็คือ ฉันอาจจะเอาเรียนพิเศษเป็นหลัก ฉันเข้ามาโรงเรียนคือสิ่งฉันทำก็คือฉันวางกับเสร็จฉันเมาทั้งวัน หน้าซ้ายขวาแปดทิศก็คือเมาส์มีแปดทิศมีแปดคาบเมาส์แต่ละคนคนละคาบ ไม่เข้าใจเรียนในห้องเลย เอาไว้ไปเรียนเอาพิเศษเอา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคน
เอ อ
ฉันจะไม่ชอบวิชาศิลปะ
อ่า
วันนั้นคืออาจารย์ให้วาดรูปตามใจฉันรูปอะไรก็ได้เออรูปรูป
เออ
อ่า
เพื่อนทุกคนแม่งก็วาดรูปอวกาศรูปอะไรอย่างเงี้ยฉันวาดรูปห้องเรียน
เออ
อ่า
แต่ว่าฉันคือฉันโดย skill การวาดรูปฉันไม่สวยอยู่แล้วก็เหมือนเด็กป
เออ
.หก วาดอาจารย์ก็ให้ฉันศูนย์คะแนน
เอา
อุ๊ย แรงมา
แรงมา
ฉัน
ก
กศูนย์นี่คือมันเท่ากับไม่ไม่ส่งงานเลยปะ
จานไปเลย ใช่ศูนย์ซับสิบคะแนนคือฉันแบบมีปมเรื่องนี้มากคือฉันแบบไม่กล้าวาดรูปอีกเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
อาจารย์ได้ให้เหตุผลอะไรที่มันแบบฟัง
ไม่อาจารย์บอกว่ามันเหมือนเด็กป .หก วาด
เอา
เอา ไม่ฉันจะพูดว่าถ้าฉันอ่ะเธอดีกว่าฉันนะถ้าฉันจะวาดภูเขาสองลูกแล้วก็มี
<laughs> มีพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลาง
มีพระอาทิตย์แล้วก็แล้วก็มี
ไม่ฉันฉัน
แล้วก็
นกสองตัวบิน
ฉันอะว่าฉันอยู่กับรูปฉันได้แค่นั้นจริง
โอ
เออ
ๆเออ
้ย
คงไม่
ฉันเจนจะเลยวาดรูปห้องเรียนไปเขาบอกให้วาดรูปตามโอ้ฉันรู้สึกว่าฉันสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่มันมีวิชาศิลปะไงเข้าใจไหมวิชาศิลปะ
ไม่ จะเอาเข้า
โอ
ศิลปะ
จริงแล้วการวาดรูปมั้นเป็นอะไรที่แพงอยู่นะมันต้องมีสีไหมนั่นนะคือสมัยก่อนอะเป็นปมก็คือตัวเองอะมีสีสิบสองแท่งคนอื่น <laughs> คนอื่นคือมีสีโคลีนร้อยแปด
โอ้
เอ
แท่ง
ย
เธอร้อยแปดแท่งกับสิบสองแท่งร้อยแปดลบสิบสองได้เท่าไหร่
อ เอ้ย
ต่างกันเก้าสิบกว่าแท่ง
ก็คือฉันเป็นปมเรื่อง
ผมในใจว่า
ศิลปะคือเขาเข้าใจว่ามีคนคนเราก็มี skill กันคนละแบบคือฉันเข้าใจเลยนะคือตอนแรกฉันอาจจะยังไม่เคยเข้าใจแต่ว่าเฮ้ย
เออ เออ
อืม
ก็เออก็จริงว่ะเขาอาจจะแบบวาดรูปเก่งแต่เขาแบบว่าอาจจะแบบเรื่องคณิตศาสตร์เขาอาจจะไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างฉันวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ฉันเออโอเคใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันศิลปะคือฉันง่อยมาก
ไม่ใช่เท่าไหร่อืม อืม
skill ฉันคือเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเออเข้าใจไหม
อืม
โอ้แสดงว่าฉันรู้สึกโชคดีเลยอะที่ฉันเจอครูศิลปะที่
อืม
ได้ทุกอย่าง
ค่อนข้างโอเคก่อนอะมันจะมีให้สอบเครื่องดนตรีหนึ่งหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคน
อื
เออ
ม
ให้ถ่ายว่าฉันเอาอะไรไปสอบ
กอง
คุย
ชิง
ลูกแซก
เขย่าอย่างเงี้ยเหรอหล่อนผ่านสิ
เธอลองคิดดู
อืม
ฉันแบบโอ้ยก็กูแบบความสามารถด้านดนตรีคือฉันแบบเต่าถุยและยำตำบอนจังหวะเหมือนหมาเหมือนหมา จริงแก หมาไปจี่สังกะสีอะหมาไปจี่เสาไฟเสียงฟ้าแลบฟ้าผ่ายังพอกับฉัน
เข้าใจเลย
มันไม่ไหวจริงๆ
อืมเหมือน skill การวาดรูปฉันเลย
ฉันก็เลยแบบเออ กูก็เลยอะไรที่จะพอทำได้ก็เลยลูกแซกโอ้เออลูกแซกแล้วถัดมาปุ๊บเอาแล้วฉันจะทำยังไง
อืม
ให้มันดูบือหวาขึ้นมาแล้วฉันก็เลยทำเหมือนมีความสุข
อืม
เปิดเพลงไปแล้วฉันก็สั่นลูกแซกตาม
อื มได้เต็มค่ะ
ไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มก็คือคะแนนอ่ะได้น้อยกว่าคนอื่นอยู่แต่รู้สึกว่าอาจารย์บอ
ไม่เป็นไรช่างมัน
ก็โอเค
กว่าเอออาจารย์บอกว่าเออ
ก็สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
ดู happy
อาจารย์ดูดูอาจารย์รู้สึกว่าเธอมีความสุขอาจารย์ดูแล้วก็เลยมีความสุขก็เลย
อืม อืม นั่นจริงเรื่องดนตรีศิลปะมันเป็นเรื่องแบบ
ฉัน
เออจริง
ส่วนบุคคลจริงอะนะ
ด้านด้านดนตรีของฉันก็คือฉันรู้สึกว่าฉันอะไม่เป็นอะไรเลยก็เลยก็เลยไปก็เลยไปซื้อขลุ่ยมาอันนึงจะลองเป่าก็เลยพอเปิดก็เลยไปซื้อหนังสือมาสิบบาทหนังสืออาจารย์นั่นแหละสอนก็มาเปิดดูเพลงแรกคือเพลงค้างคาวกินกล้วย
ดื้อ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 
ว่าคนคนอื่นเนี่ยคือต่อให้ไม่เป็นเพลงอะไรก็ถอกก็จะเป็นเพลงค้างคาวกินกล้วยฉันอะค้างคาวยังไม่กินกล้วยเลยฉันก็เป่าไม่ได้แล้วด้วยแบบความแบบเป็นเด็กประถม
ยังไม่เป็นค้างคาวเลย
ใช่ด้วยความเป็น
ยังไม่เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเลยตอนเนี้ย
ใช่ด้วยความเป็นเด็กประถมอะเธอนิ้วนิ้วเราก็สั้นด้วยแล้วคุยฉันอะมันก็ยาวแล้วฉันก็ปิดไม่มิดไงมันก็เป็นเสียงปิ๊ดปิ๊ดแล้วเขาก็ว่าฉันก็เลยโอ้ไม่เป่าก็ได้
อืมอืมอืม อืม โอ้เราก็ตลกเนาะ
ไม่ เออ
โอ้จริง
แต่ตอนนั้นเครียดนะ
โอ้
เครียด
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 มาก
ดี
เออแต่เราก็เครียดนะกับเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อืม
ลงลงทุนไปแล้วห้าสิบบาทคือเป็น
หมดเลย
อืม
เงินเยอะมากสำหรับประถม
อืม
อ่ะแล้ววิชาหนึ่งที่ฉันอะไม่ถนัดที่สุดเลยคือที่ฉันอะไม่เคยได้เกรดสี่เลยแกแล้วเกรดฉันอะไม่มีทางที่จะได้สี่จุดศูนย์ได้เลยก็คือวิชาให้ทายวิชาอะไร
อะไร
การงาน
เอาการงานฉันทำได้อยู่แล้วงานเย็บปัก
อ่
อ๋อ
อะไร
า
อะไร
พละ
ใช่หมดละโอ๊ยโอ๊ยควงกระบี่จ้วงเทงยกขาฉันแบบ
ไอ้เอ้ย
ฉันไม่เกต
จำไม่ได้
ฉันไม่เกตท่ากายบริหารเออเอออะไรไม่รู้กูทำไม่เป็นเลย
อ่านเนอะ เออ
ม้วนหน้าอย่างเงี้ยบอกเขาอย่างเงี้ยกูม้วนกอกข้างบอก
ดีไม่ของฉันคือพละสุ่มเกรดแล้วฉันก็ได้เกรดสี่ทุกคนก็เลยสบาย
เฮ้ย โอ้ ซุนเกตครับชอบ
เกรดสี่ทุกคนสบาย
เอาซื้อ
ของฉันนี่คือแบบฉันอะต้องเป็นตัวละครที่ฉันต้องส่งรายงานตลอดเลยนะเพราะฉันสอบไม่ผ่านสักอัน
อืม
อืม
อย่างเช่นอีวอลเล่อันเดอร์กระเทยอะต้องเกิดมาพร้อมกับ
เออ วอลเล่ไม่ใช่
เออสองพระหัตถ์วอลเล่ใช่ไหมแต่ฉันอะไม่ไหว
เออ เออ
ฉันแบบพอลงมาใส่ปุ๊บมันกระเด็นออกกระโดนออกไปทะลุหลังคากระเด็นไปโรงเรียนอื่นเลยข้ามไปวิทยาลัยเทคนิคที่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเฉพาะที่ยากที่สุดของแกก็แบบกีฬาบาสเนี่ย
เออ เออ
อ๋อ
คือเป็นอะไรที่ไม่ถูกกับฉันมากเวลามันแข่งแบบทีมใช่ไหม
อื ม
เออ
ฉันมีหน้าที่เดี๋ยวฉันซื้อน้ำเลี้ยงทุกคนเองค่ะใครๆว่างก็ลงไปเลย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 อะไรอย่างงี้
สมัยประถมฉันอยู่โรงเรียนที่ไม่มีสระว่ายน้ำก็คือเวลาใครมาถามว่าชอบกีฬาอะไรแล้วอยากอยากทำอะไรบอกว่าอยากว่ายน้ำ
เขาจะได้ให้เราพิสูจน์ไปได้
<laughs> ใช่เขาจะบอกว่าโอ้โอเคไม่ต้องทำอะไรเพราะเธอชอบว่ายน้ำประเด็นคือฉันไปอยู่โรงเรียนที่มันมีสระว่ายน้ำตอนมัธยมต้นอยากว่ายน้ำเขาเลยเอาชื่อฉันไปไว้ชมรมว่ายน้ำอันแรกคือขอให้ฉันลองโดดน้ำอีโดดท่าสวยน่ะ
อืม อ๋อ
เขาบอกว่าอะลองดูโดดน้ำถ้าโดดท่าสวยจะได้สิบคะแนนแล้วฉันก็เลยบอกว่าอ๋อหนูเป็นตะคริวบ่อย ฉันก็เลยแบบโดดไปเปี้ยงเลยบอกว่าอ๋ออาจารย์เป็นตะคริวพอดีตอนนั้น
ฉันก็เหมือนกันฉันชอบมีเรียนว่ายน้ำอะไรประมาณนี้แหละแล้วปรากฏว่าฉันอะจะเรียงไปเลยตลอดยี่สิบสัปดาห์คือฉันเรียงไปเลยอาทิตย์แรกปวดหัว
เออ อืม
อาทิตย์ที่สองปวดขาอาทิตย์ที่สามปวดไหล่ปวดเรียงไปเรื่อยๆตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยประมาณนี้โอ้ยพละศึกษาแกอย่างเช่นเล่นบาสเงี้ยมันมีรอบหนึ่งปรากฏว่าทุกคนอะที่ลงไปเล่น
เออ
อืมอืม
บาดเจ็บหมดเลย
เออ
ถึงเวลาต้องอัญเชิญ
อี Parama ต้องลงอี Parama
อี Parama เออกระเทยต้องลงแล้วแหละตายแล้วฉันไม่อยากให้ทีมแพ้แต่ตอนนั้นคือแบบว่าเออคะแนนมันห่างจากเขาอยู่ประมาณห้าประมาณห้าหรือเจ็ดแต้มประมาณนี้แหละ
อืม
นำน
อ่ะปรากฏว่ารู้ไหมไปจกลูกบอลเขาแล้วก็เอาออกจากสนามค่ะตลอดระยะเวลาการเล่นคือเอาลูกบอลออกจากสนามจนหมดคาบ
ำก็ชนะ
จนชนะก็คือคะแนนไม่ขยับเลยเพราะกู
นาด
เอาทำไมแว่นตาฉันหลุด
อาถรรพ์ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของฉัน
อืม
เออ
ตอนมต้นเราก็จะเรียนลูกเสือไง
นานแล้วอืม อืม
อืม
แล้วปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันซ้อมเออจะเป็นวันเคารพอะไรสักอย่างนะประมาณนี้นั่นก็จะมีเพลงมหาฤกษ์อะไรเข้าใจไหมจะมีเคารพประธานมีอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
โลคีล่าสัตว์
ดื้อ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 
เออ
เข้าใจความกระเทยไหมมือไม้มันต้องมามันเริ่มเอออย่างนี้ไง
เออ
แล้วฉันอะตอนเด็กๆคือฉันตัวเตี้ยที่สุดหน้าสุดเออ
ล่าสุดเอ อ
อยู่หน้าสุดทุกคนกำลังซ้อมเคารพประธานดื้อดื้อดื้อฉันก็เลยลำแล้วห้องฉันอยู่ขอบสุดว่าเป็นห้องคิงอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ฉันก็ลำ สภาพปุ๊บ หยุดเออก็มีคนไปจับมาทำไมต้องหยุดวะอะไรเกิดอะไรขึ้นมี ไอคนนั้นน่ะที่หยุด <laughs> นะ ปลายสุดตรงนู้นนะ มันจะมาเต้นมันจะมาย้อน มันจะมาฟ้อนอะไรใส่เพลงมหาฤกษ์ฉันก็แบบตายแล้วตายแล้วตายแล้วกูกูกูเขาด่าคือเขาด่าจากบนหน้าเสาธงเลยนะเธอ
ลืมลืม
เออ
มาด่าฉัน
ลืมลืมลืมตัว
ฉันก็แบบใช่ใช่ใช่ก็เลยก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาเนี่ยเรียนก็ตั้งเก่งอีกแล้วเหตุผลนี้จะมาเรียนตั้งเก่งด้วยนะ เรียนก็ตั้งเก่งแล้วมาเต้นแล้วก็มาลำใส่เพลงไม่รู้จักกาละเทศงเทศะก็เลยขอโทษ
เออ ตบหน้าตบหน้ากลางสี่แยกอ่ะ
ตอนแรกตอนซึ่งตอนนั้นฉันไม่ได้ใส่แว่นตานะใส่แว่นตาก็ดูเป็นเด็กเรียนก็ไม่คิดว่าจะมารำฉันก็แบบฉันไม่ได้ใส่แว่นตานะฉันไม่ได้ใส่แว่นตาปากกับว่าคนนั้นก็คืออีบู
เออ
อีบัว
นางบูธอยู่หลังฉัน
ก็ลำเหมือนกัน
เออไม่อีบูธไม่ได้ลำแต่ฉันลำ
เขาดูผิดคน
เออ เออลำ และอีบู ไม่ใช่บูก็บูก็โบกมือบอกอาจารย์ที่อยู่ หน้าเสาธงว่าไม่ใช่ชี้ใส่ฉันชี้ใส่ฉันฉันก็เลยมองหน้าอาจารย์แล้วก็ฉันก็ ไม่ใช่เหมือนกัน อาจารย์ยังไปใส่ร้ายเพื่อนอีก
อีบูโดน
บาปมาก
บาปรู้สึกว่าเป็นรูเมทกันอีกขนาด
งานไงงานพรอม
โรงเรียน
มันเศร้าแกฉันไม่อยากเล่าเรื่องนี้อ่ะ
อ่าไม่เอาไม่เล่าไม่เล่า
ยังไง
งานพรอมเธอมีอะไร
เพราะฉันคืองานพรอมมีห้าสิบคนห้องฉันจะเป็นห้องเหมือนกับภาษาอังกฤษหน่อยๆ
อืม
คนก็จะแต่ละคนก็จะมีแบบตระกูลเขาก็ดีเนาะเขารวยเขาเขาก็จะไม่ค่อยแคร์ที่จะมางานพรอมเท่าไหร่สุดท้ายแล้วคือรวมเงินกันไม่ได้ก็เลยได้เงินน้อยก็เลย
อ่า เออ
เหมือนกับทีเนี้ยก็เลยแบบว่าจะไปจัดที่แบบร้านเนื้อย่างอะไรง่ายๆแต่ทีเนี้ย
อืม
พ่อเพื่อนเส้นใหญ่พ่อเพื่อนก็เลยบอกว่าเอองั้นเราจัดโรงแรมกันแต่ว่าโรงแรมน่ะก็คือก็คือจะไม่ได้ห้องส่วนตัวเท่าไหร่นักเออแต่คือประเด็นก็คืออีโรงแรมงานพรอมน่ะมันก็ด้านชั้นใต้น่ะมันก็จะมีคาราโอเกะแล้วก็มีเด็กนั่ง
อืม อืม
drink
เอ
อืม
เออใช่ประเด็นก็คือคนที่มันน้อยอยู่แล้วอ่ะก็จะมีอีพวกไปคาราโอเกะไปนั่ง
อ
drink ด้านนอกอีกส่วนฉันก็คือดีฉันก็นั่งกินข้าวไม่มีใครมาแย่งฉันกินเลยฉันนั่ง <laughs> ฉันนั่งฉันนั่งกินของฉันคนเดียว ผลงานพรอมไม่มีการควงใครทั้งสิ้นเพราะไม่มีคนมา
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเออใช่มันกลับเป็นงานสุดท้ายแล้วที่เราต้องแยกกันไปมันก็
เออเออ ใช
มันก็เศร้าๆนิดนึง
่
อืม
แบบว่าก็คือคิดว่าอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนบางคนแล้วก็ยังไม่ได้เจอนะบางคนนะอืม
อืม ใช่
โอ้ความทรงจำ
อืมความทรงจำอันดีจนจบมัธยม
อืมทุกคนต่างก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่
ใช่
และวันวันหนึ่งเราก็จะกลับมาพบกันในตอนนี้จนหกปีแล้วก็
กันใหม่
ใช
ยังไม่ได้เจอ
ก็ยัง่ไม่ได้เจอทุก
ยังไม่จบ
ไม่ค่อยได้เจอกัน
คน
อืมใช่
เลยอ่ะด้วยความเรียนหนักของ
อืม
อยากเจอเพื่อนๆอยู่ที่โลตัสบ้าง
เรานี่แหละ ใช่ <laughs> เหมือนกัน
อยากอยากเดินเจอกันบ้างเล็กๆน้อย
อยากมี feeling เหมือนพ่อแม่เวลาเจอเพื่อนอ่ะ
ว้ายอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะสวยขึ้นอะไรอย่าง
เอ้ ย
ๆ
เงี้ย
เออเลือกไก่อยู่กำลังตักไก่เลือกปลาทูเก่งปลา
เออ
เฮ้ย
ทูก็เมากัน
เออไอ้
เออ
เออ
Parama ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอาแค่นี้
โอเคโอเคบ๊ายบายค่ะนะคะ
บ๊ายบาย